โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JNZ นะครับกับเกม Overwatch สอง ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิว skin คิริโกะนะครับ ที่เป็น skin ใหม่นะ skin collab ระหว่าง Overwatch สอง และก็วง K-pop ที่ชื่อว่า LE SSERAFIM นะครับ ก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับ Anti Fragile Kira Kira นะครับของคิริโกะนะ เดี๋ยวเราดูอาวุธกันก่อน เออ เดี๋ยวถอดอาวุธทองออกก่อนจะได้เห็นสี default นะครับ สวยนะ อันนี้เป็น เวอร์ชันซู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 ของคิริโกะ เป็นเหมือนแบบ อะไรนะ ดิสโกเทค บอลดิสโก้ป่ะ แล้วก็มีรายละเอียด texture นิดนึง เป็น รอย สนิมรอยคราบอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นคู่ในนะครับ ดูเป็น แท่งไฟดีนะ ตรงใบมีด เป็นคริสตัล ม่วงขาว สวยเลย แล้วก็ อันนี้เป็น Healing โอฟุดะนะครับ ตั๋ว ตั๋วทองชมคอนเสิร์ตนะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นตั๋วฟรีโบนัส ฟรีโดนัทสิ ด้านหลังก็จะเป็นปริซึมนะครับ สวยงาม แล้วก็ถ้าเป็นอาวุธทองก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามเลย อาวุธทอง แต่เดี๋ยว เราจะไปแบบอาวุธธรรมดาแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นคิซึเนะ อ่า อยู่ไหนล่ะ ต้องเป็น Victory Pose เนาะ นี่นะครับ จิ้งจอกของคิริโกะนะครับ มีเปลี่ยน detail นิดนึงนะครับ detail จะเปลี่ยนนิดนึงนะ ไม่มีลายตรงหลังนะครับ เป็นจิ้งจอกลายธรรมดา แต่ก็จะมี เอาขาวตรงปากตรงหูด้วย ข้างตาก็จะมีดาว นี่ถ้าจะดูชัดๆก็ต้องเป็นอันนี้ นี่ น่ารัก แล้วก็ Victory Pose คีราคีรา Pose นี่ ชอบผมชอบมากเลยนะครับ คิริโกะ อันนี้ด้านหลัง เป็นเสื้อ ถ้าสังเกตนะครับ ตรงหลังของคิริโกะจะมี ตาจิ้งจอกเก้าหางอยู่นะ เป็นตา ปกติ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนกันดีกว่านะครับ เสียงเอฟเฟกต์ของคิริโกะนะ ไปกันเลย ไป โอเค Antifragile คิรากิระ เออ มีอย่างหนึ่ง ไอ้ skin คิริโกะ อ่า หู หูจิ้งจอกตัวเนี้ย มันหายไปอันหนึ่งนะครับ จริงๆมันจะต้องมีอีกข้างนะ แต่ bug หรือเปล่าเนี่ย มันไม่มีนะ ถ้าสังเกตนะครับ
I'll find my own path.
<laughs> ไม่รู้ทำไมนะมันหายไปไหนวะ สกิลคิริโกะเสียงเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนเสียงพูดไทยไม่เปลี่ยนหรอกคิดว่าเสียงเสียงฮิวก็ไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ฮิวก็ไม่เปลี่ยน ซูซูก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเก็บ ulti ก่อน ซูซูเหมือนเดิมเสียงฮิวไม่เปลี่ยน
ここよ。
อ่าเสียง warp เปลี่ยนนะครับ
Be healed!
เสียง warp เปลี่ยน ulti
Let the Kitsune guide you!
เสียง ulti เหมือนเดิม
What's up?
เปลี่ยนเสียง warp
My gift to you.
แต่เดี๋ยว ดูเสา เขาเรียกว่าเสาอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ละ ดูสิเปลี่ยนหรือเปล่า
Let the Kitsune guide you!
แต่คิดว่าไม่เปลี่ยนนะโอเคไม่เปลี่ยนนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ที่เปลี่ยนก็จะมีเป็น skill warp นั่น แหละ
Oh my god, I didn't see that.
จริง โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะครับสำหรับการรีวิว skin คิริโกะ
Prepare to attack. Select your hero.
<laughs> โถนึกว่าจะมีซอมบ้ากับดีบ้า เอาดีบ้ามา ซอมบ้าน้อง
I'll find my own path.
เบอร์
Pre-mission checklist complete. Now it's time.
เองออกมามี skin อยู่คนเดียวอะไรวะ หรือว่าจะมากันครบแก๊งไม่เออ มีอยู่คนเดียวเออเล่นทำไมอ่ะ
It's a full-time job being the capable ones.
ไม่เล่นยากนะคอมเนี่ย
Here we go again. Shields up.
เสียงคิริโกะหัวเราะเหรอวะ โอเค <laughs> น่ารักอะ
Five, four, three, two, one. Attack commencing. Capture objective A.
Keep calm, keep sly. I've got you.
อ๋อ ขอพีคด้วยหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เรา reflex ช้าไปนิดนึง <laughs> reflex ช้าไปนิดนึง
I'm here.
มีคนรู้ตัวเปล่าว่าโอเค เขาถอยไปแล้ว เราต้องฆ่าควีนให้ได้ โอเค มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย เออ ดี เมาส์แม่งหลุดจอ <laughs> เมาส์หลุดจอคือไม่รู้เป็นไรเวลาเราเวลาผม อัดคลิปนะ เมาส์ชอบหลุดจอตลอดเลยไหม
Objective A captured. Escort.
นี่รามาตา รามาจ้า แอบอยู่ใส่ เข้าไปหวดมันบิ๊กน้องเข้าไปหวดมัน นี่
Soothing your wounds.
ไม่หัวไม่หัวเออ
Let the Kitsune guide you.
โอเคสองนาที support ใช้ทิ้งอะดิ
We're pretty good together.
เสียงใครวะ
Hey there. They brought one back.
<laughs> ว่าเสียงใครวะเมอร์ซี่ชุบ ตายอยู่ดีเมอร์ซี่มันชุบไม่ทัน skill save ก็ไม่มี
もう大丈夫。
ไม่มี sup ตัวไหน heal ทันหรอกแต่ว่าถ้าเป็น sup ที่มันมี skill save แบบมันจะ heal ได้นะไม่แค่ ยื้อได้นานกว่านี้ ไปก่อนนะเมอร์ซี่อะเนี่ย <laughs> โอเคกำลังจะปาเลย My ultimate is ready. เนาะ พอยนี้ดันยาก <coughs> โอ้ย สองปึ้ง Suffer as I have ตายหมด ตายหาหมด ตายหาหมด หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน สองวิ เดี๋ยว ไม่ได้ดิ มีทุกอย่าง ทำไมตายอ่ะไม่เก็ต ทำไมโง่อย่างงี้ อย่ามัน แทงก็ฮิวฆ่าก่อน
Enemy over here! Rally to me!
งั้นแทงดันไปนะ ขออนุญาตเดินครับ ไม่เห็นหัวอาณาเลย นี่ ไล่หาด แต่มันหัวกูเนี่ยนะ อ่ะ
The payload is approaching its destination.
Carried on the wind.
เอา เอา
Let the Kitsune guide you!
อืม จีไป เอ จีจี
Victory!
พอจะง่ายก็ง่ายง่ายเนาะ <laughs> อย่าลืมมา จับจองกันเป็นเจ้าของกันนะครับ
Of the game.
เมื่อกี้มัวแต่กด Endorse โอ้ แปะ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  แฮกอะไรวะ ไม่ได้แฮก ไม่เกเอา เอา โอเค ช่างมันแล้วกัน แล้วก็กดได้ดีกว่า เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันครับผม อย่าลืมมาสอย skin กันนะครับ skin สวยๆเท่านั้นเลยนะ